สวัสดีครับ เรามาพบกับช่องตั้มบ้านๆกันครับผม วันนี้เราจะมาดูวิธีการลวนเค็มไก่ และวิธีการถนอมอาหาร เรามาดูวิธีการทำกันได้เลยครับ อื่นครับ เราเอาไก่ที่เป็นตัวนะครับ เรามาแกะเอาเนื้อออกกับหนังออกแล้วครับ ก็มาฉีกเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อทำการลวนเค็มครับผม ก่อนอื่นครับให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับผม เพื่อไม่ให้การลวนเค็มของเราไม่ติดกระทะครับ ให้ใส่น้ำมันพืชลองสักนิดหน่อยครับผม น้ำมันพืชเริ่มร้อนนะครับ ให้เรานำไก่ ลงไปได้เลยครับ เวลาเราลวนไก่ทุกครั้งนะครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะทำให้ไก่ที่ อยู่ด้านล่างมันไหม้นะครับ เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอไก่เริ่มหลุดเริ่มเหลืองเมื่อไหร่ครับ เราก็ค่อยปรุงครับผม พอไก่เริ่มเหลืองแล้วครับ ให้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ สักสองช้อน สองสองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ซีอิ๊วใส่ชูรสไปนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะครับ สักครึ่งช้อนปลายช้อนครับผม แล้วเราก็แต่งให้มีสีสันหน่อยครับ โดยใส่ซีอิ๊วดำนะครับผม สักหนึ่งช้อน ลองสักหนึ่งช้อนก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ดำเราค่อยใส่เพิ่มตอนหลังครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับผม เวียนไปเรื่อย แต่ผมไม่ชอบเค็มมากครับ ผมชอบเค็มประมาณกลางๆครับผม เลยใส่แค่สองช้อนหรือสามช้อนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบครับผม คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอเริ่มเหลืองเริ่มแห้งแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ เราตัดหวานด้วยน้ำตาลประมาณสักช้อนนึงครับ ตัดหวานใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่ง ใครชอบรสชาติแบบไหนนะครับ ให้เราหยิบขึ้นมาลองชิมแล้วก็ปรุงแต่งตามที่ต้องการเลยนะครับผม แล้วเราก็ใส่เกลือประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องใช้ไฟอ่อนทุกครั้งนะครับ ในการลวนไก่ครับ ถ้าเราเร่งไฟมาก มันทำให้ตูดกระทะไหม้หรือไก่ไหม้ได้นะครับ แต่ตอนนี้อาจจะ ตอนนี้ไก่รวนเค็มได้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะน่ากินขนาดไหนครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม เป็นไงไหมครับ หน้าตาไก่รวนเค็มครับผม น่ารับประทานไหมครับผมดูครับ เป็นไงครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ